สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง aomamchannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้า Skyblock Evo กันนะคะ โอเคค่ะ ใน map เราจะเอาชีวิตรอดกันยังไง เราไปลองกันเลยดีกว่าจ้า ก็โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ใน map ของ Skyblock Evo กันแล้วนะคะ แล้วก็ map นี้นะคะก็เป็นของเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ นะ โอเคค่ะ นี่น่าจะเป็นจุด starter เริ่มต้นของ map นี้นะคะ
โอ้โหเกาะใหญ่จุงอุ้ยอ้อม
อุ๊ยน้องวัว วัวนม
เอ้า ไม่ใช่อ้อมเหรอ
<laughs> ไม่ใช่วัวนม
หน้าเหมือนอ้อมเลยอะ
เหมือนลายของฟาร์มโชคชัยเลยเนาะ
<laughs> เนาะโอ้น่ารักจุง
เขาเคยเห็นที่ฟาร์มโชคชัยวัวนมอะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยอ้อมแล้วน่าอะไรนะอะไรลอยๆอยู่น่ะ
เฮ้ย obby
ฮะ
เพื่อ
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวกันนะอ้อมทำไมทางข้างหลังข้างหลังมันเป็นขีดกันน่ะ
ลองโดดดูปะ
เอาเลยเลยลุยเลย
ดิ่งพระสุธาเลย <laughs> ฮึบ จะรอดไหม จะรอดไหมเฮ้ยฮึบฮัชะฮึบว้า
เอาเฮ้ย <laughs> ลาก่อยนะอ้อม
ดิ่งพระสุธาแล้วอือฮืออือฮือ
<laughs>
ลากก่อยนะ <laughs> โอเคค่ะ เราก็ตายไปแล้วเรียบร้อย
Two hours later.
มา ลองมากันดีกว่าเนาะ
ไหวไหมเนี่ย
ดีนะเนี่ย เคยเล่น obby ของ Roblox มาก่อน
เฮ้ยแต่นี่มันโหดกว่านั้นนะดูข้างหลังดิ
ฮึบ ฮัชะฮึบโหมันโหดมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเล็งดีๆเล็งดีๆ
ดูดิ มันจะรอดไหมเนี่ย
ความหวังของหมู่บ้านเลยนะอ้อมพี่เคนไม่ผ่านแน่นอนบอกเลย
ทำไมเขาต้องให้เรากระโดดด้วยอ่ะ
<laughs> เนาะเพื่อความเร้าใจ
ข้างบนมันมีอะไรอ่ะ เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย ไกลยังไกลยัง
เฮ้ยไปยืนบนตะเกียบทำไมน่ะ
โอ้โห มินเมมากเลยเนี่ย มันจะรอดยังไหมเนี่ย
ไหวไหมเล็งดีๆนะอ้อมอุ้ยเสียว
ฮือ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 จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว
ไหวเปล่า
อีกนิดนึง ฮึบ เฮ้ยเหลือก้าวเดียวเฮ้ยอะ
อ้าโอ้ยรอดด้วย
<laughs> เกือบเกาะไม่ทันนะ
ไม่น่าเชื่อเลย
ไหนดูดิ บนกล่องมีสมบัติอะไรอาจุยเขามีหน้าไม้มาให้เรา แล้วก็มีบน แล้วก็มีขนมปังค่ะ แล้วก็ลูกศรนะคะ
อือหือคุ้มไหมเนี่ย
<laughs> มีลูกธนูมาให้ด้วยกับหน้าไม้นะคะ
เป็นไงอ้าวมันจะลงมาไงอ่ะกลับทางเดิมป่ะ
เฮ้ย กลับทางเดิมก็ไม่รอดดิ มันต้องกระโดดลงไป
เอากลับไง ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมอย่าเพิ่งทำในสิ่งที่คิดไม
ไฮยา <laughs> เฮ้อ
่โอ้โห
โอ้โห เลือดครึ่งหลอด <laughs> โหดจุง
ไม่ตายเหรอเนี่ย โอ้ยร้องเสียงหลงนะเมื่อกี้
เออ เอ้ย เกือบตก เอ้ย อยากลองของเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับอ้าไปแล้วผิดไปแล้วครับเออโอ้ย
เดี๋ยวเล่นก่อน เดี๋ยวเล่นก่อน
โอ้ยเกือบตายเนี่ยอ้อมโอ้ครึ่งหลอดเลยเหรอ
ครึ่งหลอดเหมือนกันเหรอ
โอ้โหดจุง
นี่นี่ทางนี้เขาบอกว่าให้เราอะไปผจญภัยทางด้านนี้ ก็ขอปิด resource pack ไปก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาเปิด resource pack ตรงนี้เปิดหนังสือแล้วมัน bug เกมดับไปเลยเนาะ
ไปอุ้ยนู่นไงมีชื่อเกาะด้วย Skyblock Evo
ปะพี่เคน
ไปกันเลย
เดี๋ยวเขา warp ก่อนนะโอเคค่ะเราก็จะ
ไปด้วยไปด้วย
warp ไปกันเลยนะ
เชิบ
ชูเวฟเขาบอกว่าขอให้สนุกในการเล่นแบบนี้นะ
อือหือสนุกแน่เลยเฮ้ยอ้อมอีกแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเกาะลอยฟ้านะคะไหนดูซิในกล่องก็จะมีดาบ starter มาให้เรานะคะ มี Enchant Sharpness ด้วยนะ แล้วก็กระดูก bone นะคะ แล้วก็เนื้อค่ะ แล้วก็ลาวากับน้ำแข็งนะคะ ก็เล่มนี้นะคะ ก็จะเป็นหนังสือที่ช่วยบอกแนวทางในการเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้า Evo ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่จุดสี่ ด้วยนะ คือเขาบอกว่าเราจะต้อง craft ของนะคะ ได้ดูจากสูตรพิเศษของหนังสือที่เขาให้มานะคะ แบบว่ามันน่าจะเป็นสูตร craft ที่แตกต่างแปลกออกไปจากปกตินะคะ แบบพวก abnormal เนาะ แล้วก็ตามเกาะต่างๆนะคะ เขาก็จะมีกล่องสมบัติซ่อนไว้ด้วยนะนอกจากนั้นค่ะ เราก็ต้องปลดล็อก achievement กันด้วยนะคะ เอาล่ะ ต่อไป step เดิมเลย เริ่มต้นนะคะ แน่นอนเลยค่ะ ต้องตัดต้นไม้ก่อนนะ
โอเคเดี๋ยวพี่เคนหา seed แป๊บจะได้ไหมเนี่ย
อันน่าแล้วแต่ดวง <laughs> โอเคจ้ะ ได้ไม้มาละ
โอ้ได้มาอันเดียวเองอะอ้อมโอ้โหดีอะได้มาอันนึงอะ
อุ้ยพี่เคนเกาะนู้นมีวัวด้วยอะ
ฮะมีคู่ของเจ้าตัวนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวต้องไปจับมาแล้ว
ก็เดี๋ยวเรา craft ไม้กันก่อนนะคะ แล้วก็มา craft เป็นกล่อง craft กันก่อนนะ
อันนี้ปกติเนาะ
อันนี้ก็ทำเหมือน step เดิมเลยเนาะสำหรับเกาะลอยฟ้านะคะ แล้วก็เมื่อกี้พี่เคนเก็บ seed มาแล้วนะ เดี๋ยวค่อยมาปลูก wheat กันทีหลังนะคะ
อือหือก็มีแค่อันเดียวเองเนี่ยลุ้นมากเลยอ้อมลองคิดดูนะถ้ามันโตขึ้นมาแล้วเก็บ seed ไม่ได้เนี่ยหมดเลยนะจบเกมเลยเนี่ย
เอ้ย มันต้อง random ไปสักอันสองอันดิ
<laughs> รู้จักคำว่าเกลือไหม
แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราทำที่ผลิตหินกันดีกว่านะคะ เอาล่ะ เราก็จะตอกหินบริเวณตรงนี้นี่แหละ น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วล่ะ
อ่าที่ขุดหินฟออ้อม
เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ฟอพี่เคนต่างหากเล่า <laughs> โอเคค่ะ
ฮะอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวทำน้ำก่อนนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ ใส่ลาวาไว้ตรงนี้
<laughs> ว้าวมาแล้วอุ้ยตื่นเต้นทุกครั้งที่สร้างเลยนะเนี่ย
นี่ไง บริเวณตรงนี้นี่แหละที่เราต้องขุดกัน อุ้ย เจอโคอีกแล้ว
อุ้ยแจ่มไปเลย
เราก็จะขุดตรง bedrock นะคะ มันจะได้ไม่พังง่ายนะคะ
โหสุดยอดเลยเวอร์ชั่นใหม่เจ๋งจุงคราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวมันขุดทะลุไปโดนข้างหลังแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องให้พี่เคมาขุดต่อนะ
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่เคเอาสกอตเทปมาแปะเมาส์เลยนะ
<laughs>
ค้างๆไปยาวๆเลยอย่างเงี้ย
เอ้ยไม่เอาดิมันโหดเกิน <laughs> เดี๋ยวเมาส์ก็พังหรอก โอเคค่ะ เดี๋ยว craft stick กันก่อนเนาะ ก็ต่อไปค่ะทำ pickaxe หินกันก่อนดีกว่านะคะ เอาล่ะ แล้วก็ขวานหินด้วยนะ โอเคจ้า แล้วก็ craft slab เพิ่มเติมดีกว่านะคะ เอาล่ะ เกือบได้ละ เกือบได้ละ โอเคพี่เคนปะ
มามาพร้อมแล้วโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่เคเอาสกอตเทปแปะแป๊บนึงนะ
ตอกหินต่อเลยนะ เฮ้ยไม่เอาดิ <laughs> พี่เคนก็ตอกแบบธรรมชาติดิ
อ่านี่แหละธรรมชาติเร้าใจ
ธรรมชาติลงโทษเลยดิ
<laughs> เฮ้ยน้องวัวอย่าไปอย่าไป
เดี๋ยวมันก็เบี้ยวหรอก <laughs> เดี๋ยวเราก็จะปลูก
<laughs>
sapling ของโอ๊กนะคะ ให้ห่างๆกันหน่อยเนาะเฮ้ยน้องวัวระวังนะ พี่เคนตอกดีๆนะอย่าไปตอกน้องวัวนะ
วัวอย่าลงมานะสุกเลยนะบอกเลยนะโดนลาวาเนี่ยอร่อยเหาะเลยเนี่ย
ไม่มีแล้วนะ มีอยู่แค่ตัวเดียวบนเกาะของเรานะพี่เคน
โอ้ไม่
รักษาไว้ยิ่งชีพไปนะ
โอ้อ้อมถ้างั้นรีบขยายพื้นเลยนะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอเวลาขุดกันเนาะ รู้สึกว่าใต้นี้นะคะ มันน่าจะมีกล่องสมบัติค่ะ อย่างที่หนังสือเขาบอกนะคะ
โอ้โหสงสัยมันสุดยอดอภิมหาอลังการเพชรล้านชิ้นแน่ๆเลย
ขอพี่เคนถ้ามันง่ายอย่างนั้นก็ไม่ต้องเล่นแล้ว
<laughs> อันนั้นก็เยอะเกินไปนะ
อันนี้เดี๋ยวเราขุดดินกันดีกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องการขยายหน้าดินค่ะ แต่ว่าดินท่าทางจะไม่พอนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆเก็บไปนะ โอเคค่ะ เก็บบล็อกไม้เพิ่มไหมนะคะ เจอดินอีกละ สงสัยว่าจะต้องขุดลึกลงไปอีกนะคะ ยังไม่เจอกล่องอะไรเลยนะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราขยายพื้นที่กันเลยดีกว่านะคะ บริเวณตรงนี้เรากะว่าจะปลูกเป็นต้นโอ๊กแทนนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะปลูก sapling oak ไว้ตรงนี้นะคะ
เอากว้างๆเลยนะมันจะได้ไม่ชนกัน
แล้วก็จะขยายพื้นที่ออกไปอีกนะ แล้วก็วางบล็อกดินลงไปค่ะ นี่เลย แล้วก็ขยายพื้นที่ไปค่ะ ยาวๆไปเลยนะ โอเคค่ะ แล้วก็วางบล็อกดินลงไป โอเค ตอนนี้นะคะ หินของเราเนี่ยเริ่มเยอะแล้วนะ โอเคค่ะ ฝั่งนี้ก็จะต่อหินออกไปดีกว่านะคะ เอาแบบว่าหลายๆบล็อกก็กันนะ หลายๆแถวนะคะ โอเค เกือบละ เกือบละ โอเคจ้า เสร็จแล้วนะ ก็ปลูกต้นไม้กันต่อเลย กว่ามันจะโตก็ใช้เวลานิดนึงนะคะ
โอ้แล้วยิ่งฝนตกแล้วเนี่ยมันจะโตไหมเนี่ย
อ่ะนะใจเย็นๆ เพราะว่าเรามี bone meal
ว้าวที่อ้อมไปกระโดดออกมาเมื่อกี้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวมาทำเตาเผากันก่อนนะ โอเค ได้เตาเผามาละ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวขอดินก่อนนะ
เริ่มมืดแล้วอ้อม สถานต้องถอดแล้วล่ะ
จะเอาทอสใช่ปะรอแป๊บนึงนะ มันต้องเผาตอไม้ก่อนนะ เดี๋ยวเราก็จะเอาล็อกไม้โอ๊กมาเผากันนะคะ เอาล่ะ รอมันเผาแป๊บนึงนะ
อุ้ยดูดิมืดตื้อเลยถ้าซอมบี้หรือ creeper มาเกิดเนี่ยบึ้มเลยนะอ้อม
ตอนนี้ก็ได้ charcoal มาแล้วค่ะ
อ้าไฟดับ
รอแป๊บนึง <laughs> เอ้ย ใครตัดไฟ
<laughs>
ไม่ได้จ่ายค่าไฟปะเนี่ย
บอกแล้วให้จ่ายค่าไฟด้วย
โอเค ได้ท็อตมาแล้ว ใจเย็นๆ เราปักไว้แบบว่าทั่วๆดีกว่านะ
หาก็ยังชั่วหน่อยอ่าเกือบไปแล้ว
โอเคจ้า ตรงนู้นด้วยนะ นี่แล้วก็ตรงนี้ด้วย โอเค เอาให้สว่างๆไว้ก่อนนะคะ
เอาสว่างเยอะๆนะอ้อมเดี๋ยว creeper เกิดนะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย มันจะรีบเกิดขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้นี่มันมืดนะ
พื้นที่มันยังไม่กว้างพอเลย แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ใส่ดินลงไปนะคะ เราจะไว้สำหรับปลูก seed กันนะคะ เราต้องการ wheat ค่ะ แล้วก็ต้องการเมล็ด seed เพิ่มเติมนะคะ
ใช่แล้วเพราะ seed ของเกมนี้สำคัญมากเลยนะ
อ๋อ อภิมหา seed ได้แหละ อยากได้มากเลยอะเดี๋ยวมาทำรั้วกันก่อนเนาะ
<laughs>
เราจะใช้เป็นรั้วหินดีกว่านะคะ
ฮะเจ้าว่าได้เวลาเข้าบ้านแล้วล่ะ
ตอนนี้เราจะทำคอกวัวชั่วคราวไว้ตรงนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่าเรากลัวน้องวัวเนี่ยตกลงไปนะ
<laughs> มีอยู่ตัวเดียวด้วยเนี่ยตกไปเสียดายตายเลย
หายากด้วยนะ
เนาะ
แล้วดินมันก็หายากด้วยอ่ะ โอเคจ้า เดี๋ยวทำที่พรวนดินกันนะ อ่า ได้ละ เราก็จะพรวนดินเลยดีกว่านะคะ
เราจะได้มีหวีดให้น้องวัวกินไง
แล้วก็ที่สำคัญเราต้องการ seed ด้วยค่ะ โอเค แล้วก็จะเอา seed เท่าที่เรามีอยู่เนี่ย มาขยายพันธุ์ก่อนนะ อ่า โอเค แล้วก็เติม bone meal ลงไปค่ะ
เป็นไงได้หวีดป่ะ
ได้ทั้ง wheat ได้ทั้ง seed นั่นแหละ
อ่าโอเคไปไปน้องวัวไปเข้ากรงดีกว่า
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
มันไม่สนใจเขาอ่ะ มันสนใจพี่เคนอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันไม่กินหวีดน่ะ
<laughs>
เอ้ยมันจะกินพี่เคแล้วไปไปเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยอีกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอเคไปเลย
โอเค เรียบร้อย อยู่ในนั้นแหละ เดี๋ยวหาแฟนมาให้นะ
เย้ <laughs> จะทันไหมเนี่ยมันจะตกเขาไปก่อนไหม
ทันดิ มันยังไม่รีบตกหรอกนะ มาพี่เคนสเปาหินกันต่อเลยเดี๋ยวเขาจะขอขุดใต้ก่อนนี้ก่อนนะ
โอเคโอเค เอ้ยระวังอ้อมอย่าให้น้ำทะลักนะ
เอ้ย น้ำรั่ว
ว่าแล้วเชียว
<laughs> ท่อแตก <laughs> โอเคเจอแล้วกล่อง
ระวังพังนะ ฮ่าอภิมหาสมบัตินี่นะ
เอ้ย ขอเหล็ก ขอเหล็ก ขอเพชรก็ได้
ไหนดูดิมีอะไรอ่ะ
<laughs> อาจจะฮึบ โอ้โห หนังสือหนึ่งเล่ม แล้วก็กระดูก แล้วก็วีด
ฮะ โอ้ไม่ <laughs> ทำไมฉันเกลือขนาดนี้
อือหือ มันจะไปพอยาไฟอะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นหนังสือสูตรคราฟค่ะ น่าจะเป็นสูตรพิเศษนะคะ ถ้าต้องการแท่งเหล็กเนี่ยต้องใช้ฟินนะคะ
ฮะ
กับปลิกนะ อ๋อ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเนี่ย
โอ้โหอีกไกลเลย
ต้องไปหาทรัพยากรเพิ่มเติมนะคะ ออมแบบว่าชีวิตมันยังลำบากไม่พอใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ทุลักทุเลนิดนึงนะคะ <laughs> เอ้ย เราเจอบล็อกเหล็กแล้ว เอ้ย หนึ่งบล็อกก็มีค่านะ
ว้าวสุดยอดเอามาเลยเอามาเยอะๆ
เฮ้ย มีบล็อกเดียวจะมาเยอะได้ไง
<laughs> ลองดูอีกดิเผื่อมีอีกนะเอาให้พรุนไปเลย
ที่เหลือก็เป็นหินมาแล้วเนี่ย ออมรู้สึกว่ามันจะ abnormal มากเลยนะเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้ coal มาเพิ่มแล้วค่ะ โอ้โห มีอยู่กระจึงนึง อุ๊ย เจอเหล็กอีกแล้ว
หาจริงดิ
อืม สองบล็อกก็ยังดีนะ ดีกว่าไม่ได้นะ
โอ้ยสุดยอดเก็บไว้ก่อนนะเผื่อมีประโยชน์เนาะ
เฮ้ย อย่าไปเผาเลย
เคเค
ยังไงก็ต้องใช้
จัดเลยอ้อมหินอยู่ในกล่องนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุดรูก่อน
แหมชีวิตช่างสบายจุงเอาสกอตเทปแปะเมาส์เนี่ย
เดี๋ยวจะตกลงไป <laughs> เอ้ย อย่าแปะเมาส์ดิ เดี๋ยวเมาส์เจ๊ง โอเคค่ะ เราเอาบล็อกเหล็กนะคะ เข้าไปเผากันนะ เอาล่ะ แล้วก็รอเวลาค่ะ เฮ้ย ต้น seed นะกว่าจะโตเนี่ย
ขุดมันเกิน
รอกันยันลูกบวชเลย
ยาวๆไปเลยนะอ้อมจะไปเกาะข้างหน้ายังไง
อ๋อ ให้ไปใช่ปะ ไปเลยปะ
ไปเลยไปเลยไม่รู้เกาะอะไรนะเกาะข้างหน้า
โอเคจ้า เดี๋ยวมานะ
ตอบเสร็จแล้วบอกนะเดี๋ยวตามไป
เราจะไปเกาะนู้นดีกว่าเนาะ
ไปเลยไปเลย
หน้าตามันแปลกๆดีนะ
<laughs> ไม่รู้มีอะไรนะจะมีสมบัติไหม
เฮ้ย เขาบอกว่ามีทุกเกาะไม่ใช่หรอ
ว้าว
ปะ ลองไปดูดีกว่า
อุ้ยต้นไม้โตแล้วเดี๋ยวตัดแป๊บ
พี่เคนอย่าลืมฟาร์มหินให้เพิ่มด้วยนะ
โอ้ยเต็มกล่องแล้วไม่พออีกเหรอ
เฮ้ย เขาบอกว่ามันเป็นที่ว้าปะพี่เคน ไปอีกเกาะนึงอะ
หาจริงดิ
เฮ้ย นี่มันเกาะชาวบ้านนี่นะ
ชวบมาแล้ว
รู้สึกว่าจะมีชาวบ้านอยู่สามคนนะคะ เรามาดูคนแรกดีกว่านะ อันนี้ก็จะเป็นชาวนานะคะ เฮ้ย เราสามารถเอา wheat มาขายเขาได้ด้วย เอ้ย เราก็มาซื้อเมล็ดพืชต่างๆนะคะ ไปปลูกได้ด้วยนะคะ
อ่าโอเคเลยได้วิธีหาตังค์ละ
เราเจอกันนะ <laughs> แล้วก็คนนี้ค่ะ ช่างเหล็กใช่เปล่าโอ้ดูดิ ของแพงๆงั้นเลยอ่ะ เฮ้ย แต่เราก็อยากได้นะ <laughs> รอไปก่อนนะ
นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ก็มีของขายอ้อม
อือหือ ต้องทำฟาร์ม monster ดิ
โอ้โหยากๆนะเลยเนาะ
<laughs>
<laughs> ของไม่อำนวยเลย
เอ้ย รอไปก่อนนะป้าพี่เคนปิกบ้านกันดีกว่า
ไปกลับไปทำฟาร์มกันต่อดีกว่าเนาะ <laughs> ขายอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เอ้ย ตอนนี้ยังหาไม่ได้หรอก มันเพิ่มเริ่มต้น
เนาะ
อืม ปะ กลับไปเกาะของเรากันดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้แท่งเหล็กมาแล้วนะ โอเคจ้า เอาล็อกไม้เข้าไปเผาเหมือนเดิมดีกว่านะ เราต้องการ charcoal เพิ่มค่ะ
เนาะทอสจะหมดแล้ว
เขาบอกว่าให้เอาดินนะคะ เข้าไป craft ค่ะ จะได้มาเป็น sand หรือว่าทรายนะคะ แล้วเอาทรายเนี่ยเข้าไป craft อีกทีค่ะ จะได้เป็น gravel นะคะ แล้วก็ gravel ต้องเข้าไป craft อีกเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ดิ gravel มันต้องขุดดิ มันต้องทำ shovel ไว้นะคะ โอเคเราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวทำ stick เพิ่มดีกว่านะคะ แล้วก็ใช้เป็น shovel หินดีกว่านะคะ เนี่ยแหละที่ขุด flint ของเรา
เป็นไงได้ปะ
ยังยังใจเย็นๆ มันต้องทุบระวังทุบระวัง โอเคค่ะ ค่อยๆขุดไปนะ
อือหือ
จนกว่าจะได้ flint นะคะ
เกลือนะเนี่ย
เฮ้ยได้ flint มาแล้ว
โอ้โหได้เรื่องอันหนึ่งแต่เสียบล็อกดินไปอันหนึ่งแล้วเนี่ย
<laughs> เสีย gravel ไปเลยเนาะ
โอ้โหคุ้มไหมถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องหา seed กันเนาะ
เฮ้ย อย่างน้อยก็ได้ไฟแช็กปะ รู้สึกว่าเกาะนู้นนะคะ จะเป็นเกาะ Nether นะคะ เอาแหละ เราจะต่อบล็อกหินไปดูดีกว่านะ
ไปเลยไปเลยตายแล้วบอกด้วยนะ
เฮ้ย ไม่ตายดิ เอาแล้ว เย็นย่ำก็ทำเพลงแล้ว
<laughs> มืดแล้วนะเอ้าระวังนะเดี๋ยวซอมบี้มา
<laughs> โอเค เดี๋ยวกันนะ รู้สึกว่าประตู Nether นะคะ มันยังไม่สมประกอบเลยอ่ะ มันยังขาดบางส่วนไปนะคะ ไม่เป็นไร ขุดของแถวนี้ก่อนนะ มันจะต้องมีกล่องสมบัติอยู่แน่ๆเลย ตามคำทำนายในหนังสือนะคะ
พี่เคนก็ว่านะทำไม obsidian มันหน้าตาแปลกๆเนาะ <laughs> มันไม่ใช่นี่เองอะประตูเก๋
<laughs> โอเค เราต้องการแมกมาค่ะ เอาล่ะ เราต้องเฟ้นหาแมกมากันต่อนะคะ
ก็ดูจากสูตรในหนังสืออะแมกมาเนี่ยเอาไปทำลาวากระป๋องได้ด้วยนะ
อืม ถูกต้ม <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ
หามาเยอะๆหามาเยอะๆ
มันอันตรายพอสมควรเลย เพราะว่ามันอยู่ที่สูง
พี่เคนคำนวณแล้วว่าน่าจะต้องใช้ประมาณสิบอันนะอ้อมไหนๆไปแล้วก็เอามาเลย
สิบอันเลยเหรอ
ใช่แล้วมีพอไห้ม
โอ เดี๋ยวกันนะ มันเกือบได้แล้วแหละได้แล้วสิบอัน
เออมันก็น่าจะได้อยู่นะ
ได้แล้วพี่เคน โอเค แต่ว่าไม่ได้ gravel เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเอามากๆมากัน
กลับก่อนดีกว่าเนาะเดี๋ยว monster มันจะเกิดแล้วล่ะ
โอเค <laughs>
โอเคเดี๋ยวกันนะ เราจะย้ายที่กันดีกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องการน้ำค่ะ ไปปลูกผักนะคะ เอาล่ะ เราต้องย้ายน้ำนะคะ ไว้ตรงนี้ค่ะ จะได้ปลูกข้าวนะ แล้วก็ปักท็อตให้มันสว่างๆเข้าไว้นะคะ เอาละค่ะ เอาน้ำไว้ตรงนี้ดีกว่านะ อันนี้ก็จะเทน้ำลงไปแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราลงไปอุดข้างล่างก่อนนะ
แล้วพี่เคนก็จะอยู่ข้างบน
เอ้ย อย่าเพิ่ง เดี๋ยวขึ้นไม่ได้
<laughs>
โอเคค่ะ ตักน้ำขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็วางบล็อกหินลงไปข้างล่างค่ะ แค่นี้ก็ได้ร่องน้ำมาละ โอเค แล้วก็พรวนดินต่อเลยจ้า พื้นก็จะได้มีน้ำเนาะ เอาละ โอเคจ้า ได้ seed มาเพิ่มละ แปะลงไปนิดนึงนะ ฮ่ามันจะไปพอยาไส้อะไรเนี่ย ได้มากระจึงเดียวเองเนี่ย
วนๆไปก่อนนะอ้อม <laughs> อีกนิดนึงอีกนิดนึง
<laughs> ดูดิ ได้มากระจึงเดียวเอง <laughs> โอเคจ้า ก็ขยาย seed กันเพิ่มเติมดีกว่านะ อ่า โอเค ได้มาอีกละ seed นี่ก็เป็นที่ต้องการอย่างมากเลยนะ เอาล่ะ เราต้องการ bone meal เพิ่มค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามา craft bone meal กันก่อนนะ ได้มาแล้วค่ะ แล้วก็มาขยายพันธุ์ต้นข้าวเลยค่ะ โอเค ขยายออกไปให้เต็มพื้นที่เลยนะ
เกือบครบละเกือบครบละ
ไอที่เกือบครบอะ bone meal มันจะหมดแล้ว
<laughs> เออไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปหาจาก skeleton ใหม่
โอเคจ้า ขยายพื้นที่น้ำก่อนนะ โอเค คิดว่าต้องทำที่ spawn หินเนี่ยไว้ตรงนี้ดีกว่านะ
นี่เลยสองฟากกันเนาะ
อืม เพราะว่าย้ายที่น้ำไม่ได้แล้วแหละ ตรงนี้นะคะ ก็พรวนดินเพิ่มดีกว่านะคะ เอาล่ะ แล้วก็ต่อบล็อกหินเพิ่มดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะ
เฮ้ยอ้อมฝั่งนู้น monster มาแล้ว
เฮ้ย ตัวไหนอะ
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้เต็มเลยมีซอมบี้ด้วย
skeleton ปะ
skeleton ยังไม่เห็นนะเห็นแต่ซอมบี้อะดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะกำลังยุ่งอยู่ ตอนนี้ก็งานขยายพันธุ์ข้าวกันก่อนนะคะ โอเค เกือบละ แปลงนี้ก็เต็มแล้วนะคะ
มามามาแล้วอ้อมลุยเลยลุยเลย
เฮ้ย ซอมบี้ เฮ้ย เราต้องการ skeleton เฮ้ย อย่าเข้ามานะ เฮ้ย มีของนะมีของ
<laughs> อุ้ยไม่จะจับวาง
เฮ้ย ลูกธนูมันจะหมดแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วมันไม่ได้ไม่จำกัดหรอกเหรอ
เฮ้ย มันจำกัดดิ
อ้าวเฮ้ย <laughs> แล้วไปเอามาทำไมเนี่ย
<laughs> อ่าน่าขอให้ขึ้นไปก็ขึ้นไปนะ
ซะงั้นน่ะ
โอเค ไม่เป็นไร เก็บไว้ก่อนนะ อีกหน่อยมันจะต้องมีประโยชน์ล่ะ โอเคค่ะ เราก็มาขยายฟาร์มข้าวของเราเพิ่มดีกว่านะ
ว้าวตอนนี้เต็มสองฝั่งแล้วนะแต่ดินยังแหว่งอยู่เลยอะ
นั่นน่ะดี ดูดีฮ่ายังไม่ได้ bone meal เพิ่มเลยอ่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะเอาเมล็ด seed นะคะ เข้ามา craft แบบนี้ให้เต็มเก้าช่องเลยนะคะ ตามตำราของหนังสือเลยนะ เราก็จะได้บล็อกดินมาค่ะ อ๋อโหกว่าจะได้บล็อกดินแต่อันนี้ขอบอกว่าตาเหลือกเลยนะเนี่ย
เก้าอันเลยเหรอโอ้โหยังแพ้
<laughs> โอเค เราได้มาสี่บล็อกแล้วล่ะ เอาละจ้า ก็เดี๋ยววางให้มันเป็นแนวยาวไปเลยนะ
ก็ยังแหว่งอยู่ดีนะอ้อม
อ่าน่าใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
<laughs> บนมิวหมดแล้ว
ไม่เป็นไรนะ รอมันโตก็แล้วกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อบล็อกนะคะ ไปอีกเกาะดีกว่านะคะ เพราะว่าอีกเกาะนึงเนี่ยมันมีเจ้าวัวน้อยอยู่นะคะ เราจะไปตามเก็บวัวมาค่ะ
ไปไปเจอน้องวัวกันดีกว่า
อาจุย skeleton <laughs> เอ้ย ตกลงไปแล้ว
เอาไหมบนมิวพี่เคน
อือเจียได้จุง <laughs> ไม่เป็นไร
เอากระโดดตามลงไปเอาเลย
ไปฟาร์มต่อที่อื่นก็ได้
<laughs>
<laughs> เกรงใจ <laughs> โอเคจ้าถึงแล้ว ว่าไงน้องวัว ทางนี้ทางนี้ จะกลับบ้านด้วยกันเปล่า พาไปหาแฟนเอาปะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมไม่รอดแน่พี่เคนว่าเดี๋ยว <laughs> ขยายทางก่อนมาเอาหินไปก่อน
เอาสักกี่แถวเนี่ย สองถึงสามแถวปะ
เนาะมาเอาไปเลยหินพี่เคนเยอะแยะ
ก็เดี๋ยวเรามาตักลาวากันก่อนดีกว่านะคะ เราทำที่ spawn หินตรงนี้ดีกว่านะคะ นี่แหละ ตรงนี้แหละ โอเคพี่เคนชั่วคราวไปก่อนนะ
โอเคพี่เคนจะต่อได้เนาะ
อืม
อ่าอยู่ตรงนี้ก็อดเอาสกอตเทปแปะดิ
ระวังดินพังนะ
<laughs>
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ต้นโอ๊กของเราเนี่ยก็โตแล้วนะ ขอเวลาตัดไม้กันนะคะ เราต้องการใช้ไม้ต่อค่ะ เรียบร้อย ได้มาแล้ว แล้วก็ต่อไปค่ะ เราไปรับน้องวัวกันดีกว่านะ
หาขยายทางเสร็จแล้วมาน้องวัวมาโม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 มากินหวีดแล้วเฮ้ยตัวนี้ชอบกินหวีดนะอ้อมมาแล้วมาแล้วถอยมาแล้วถอยมาแล้ว
ระวังนะพี่เคน เอาเรือปะ
ฮะเรือเหรอเออจริงด้วยเนาะน่าใส่เรือเนาะเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะมาแล้วมาแล้ว
ที่มันก็กว้างอยู่นะเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย <laughs> มาจากไหนเนี่ย
พ่อค้าเล่ มีอะไรมาขายมั้งเนี่ย เฮ้ย มีดินขายด้วยอ่ะ โอ้ แต่ว่าใช้ตั้งสาม emerald น่ะ
โอ้โหจะเอาจากไหนอะ
เฮ้ย ตอนนี้ถังแตกอ่ะ
<laughs> ไม่มีให้แตกแต่แรกหรือเปล่า
<laughs> เอาไว้ก่อนแล้วกันนะ แปะไว้ก่อนนะ อ่า ขายของแพงจุง
ไปไปน้องวัวเข้าไปหาเพื่อนดีกว่าเนาะมาเร็วมาเร็วมาทางนี้
เอาวัวเข้าคอกกันดีกว่าพี่เคน
เข้าไปเลยเข้าไปเลยดันก่อนดันอืมอืมเหนียวเหนียวอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคไปเลย
โอเคได้ละ แล้วก็เดี๋ยวให้หวีดมันกินนะ
เย้ชโยมาเดี๋ยวลองขยายพันธุ์ดูสิขยายได้ไหมนะอุ้ยรักกันแล้วรักกันแล้วมาแล้ว
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมีหนังสัตว์นะคะ แล้วก็มีนมสดไว้กินกันแล้วนะ
โอ้โหน้องวัวรู้ชะตากรรมเลยทีนี้
<laughs> ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆขยายพันธุ์กันไป
<laughs> น้องวัวบอกไม่น่าขยายพันธุ์ได้เลย
<laughs> เฮ้ย พ่อค้าหายตัวอีกแล้ว อืมล่องหนใช่เปล่า
<laughs> ก็กำลังจะมืดแล้วนี่ไง
แหม ล่องหนแบบนี้เดี๋ยวขโมยเชือกซะเลยนี่
ฮ่าอุ้ยอยากได้เชือกจุง
ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวคราฟไม้เพิ่มกันดีกว่านะ เดี๋ยวเราต้องทำประตูรั้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทำ stick มาก่อนนะคะ แล้วก็มา craft แบบนี้ เราก็จะทำประตูรั้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยดีกว่านะ
เนอะทางเดินมันเริ่มกว้างแล้วอะถ้าไม่มีประตูนะตายแน่เลย
เดี๋ยว monster มันจะเดินมาจ้าเอ๋
<laughs> มีหวังขากลับเดินกลับบ้านนะ creeper คงเต็มบ้านแน่ๆเลย
แล้วก็ได้รั้วหินมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะกั้นไว้ตรงนี้ดีกว่านะ จริงๆมันก็ใกล้เกินไปอะ ถ้า skeleton มาถึงก็ยิงถึงเลยนะ
เฮ้ยแต่ก็ยังดีกว่าเดินมาข้างในบ้านป่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไร เรากำลังต้องการ monster อยู่พอดีเลย โอเค แล้วก็แปะตรงนี้นะคะ แปะเข้าไป แปะเข้าไป นี่ ฟาบ นี่ แล้วก็ตรงนี้ด้วย เรียบร้อย อ่า แล้วก็อีกด้านหนึ่งดีกว่านะ แล้วมันก็จะมีสามด้านนะคะ นี่ตรงนี้ด้วย ฟืบนี่ฟาบ โอเคเรียบร้อย
เอาแน่นๆนะอ้อมเดี๋ยวมันเข้ามาได้นะ
เฮ้ยมันจะยิงเข้ามาดิ โอเคค่ะ เสริมรั้วนิดนึง
โอเคโอเคว้าวปลอดภัยละ
ก็โอเคค่ะ เราก็เอาชีวิตรอดมาอีกวันหนึ่งแล้วนะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขอมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดเป็นเกาะลอยฟ้า Skyblock Evo ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิป Survival แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย